โรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี เป็นภัยเงียบรุนแรงโรคหนึ่งของประเทศไทย และประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเอเชีย อย่างจีนและทิเบต ที่มีอัตราการเกิดไวรัสตับอักเสบ บี มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สัดส่วนของประเทศไทยลดลงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมา เนื่องจากมีโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนี้ให้แก่เด็กแรกคลอดทุกคน ทำให้ปัจจุบันมีผู้ป่วยลดลงอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากประชากรทั้งหมด หรือประมาณ สามล้านห้าแสน คนต่อปี อย่างไรก็ตามทั้งโรคตับอักเสบ บี และ ซี เป็นโรคติดต่อที่ทำให้เกิดภาวะตับแข็งและมะเร็งตับได้ทั้งคู่ ต่างจากไวรัสชนิด เอ และ อี ซึ่งเป็นลักษณะอาการเฉียบพลัน เมื่อเป็นแล้วหายได้ เพราะร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเอง
ทั้งไวรัส B ไวรัสตับอักเสบ B และไวรัสตับอักเสบ C นะครับนะเป็นไวรัสตับอักเสบที่ทำให้เกิด ปัญหาทางสาธารณสุขของประเทศไทยเยอะมาก ในความคล้ายกันก็คือว่าทั้งคู่ที่บอกก็คือทำให้เกิดตับแข็งทำให้เกิดมะเร็งตับ และส่วนใหญ่เป็นไวรัสตับอักเสบเรื้อรัง พวกนี้นี่ส่วนใหญ่อยู่ในร่างกายแล้วร่างกายไม่ค่อยไม่ค่อยสามารถจะกำจัดไวรัสด้วยตัวของร่างกายเอง ต้องได้รับการรักษาหรือการ ได้ยาหรืออะไรก็แล้วแต่ในการช่วยในการเอาไวรัสออกไปคราวนี้ความแตกต่างก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ ติดเชื้อ เขาเรียกว่า route of transmission เนี่ยก็ต่างกันนิดนึงไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยติดเชื้อมาตั้งแต่ตอนแรกคลอด แต่ในขณะที่ไวรัสตับอักเสบ C เนี่ยโอกาสติดเชื้อทางแรกคลอดน้อยมากนะส่วนใหญ่เนี่ยติดเชื้อทางการเช่นใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน หรือการได้รับเลือดนะครับหรือการที่ ติดยาเสพติดแล้วใช้เข็ม แชร์คนอื่น หรือการสัก โดยที่เข็มมันไม่สะอาดนะครับ
ขณะที่การวินิจฉัยโรคนี้ก็มีความก้าวหน้ามากขึ้น เนื่องจากมีตัวช่วยทางเทคโนโลยีที่ชื่อว่าไฟโบรสแกน นวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในการตรวจพังผืดในตับ ที่ผู้ป่วยไม่ต้องเจ็บตัวเหมือนกับวิธีการอัลตราซาวด์ก่อนหน้านี้
แต่ก่อนการที่จะมีนวัตกรรมชนิดนี้เนี่ยเราต้องยังต้องใช้การที่คิดว่าทำเจาะตับในการเจาะตับคือในชั้นใช้เข็มเล็กๆเนี่ยเข้าไปตรวจชิ้นเนื้อตับมาตรวจดูว่ามีพังผืดไหมแต่เนื่องจากการตรวจ ตับโดยการใช้เข็มเจาะตับเนี่ยเราถือว่าเป็นวิธีที่ invasive ก็คือว่าจะต้องมีการเอาเข็มเนี่ยจิ้มเข้าไปในร่างกายซึ่งคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่มีใครชอบนะถูกไหมส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าทำไมจะต้องมาเจ็บตัว นะครับเราก็เลยมีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาในการใช้ทดแทนก็คือเป็นวิธีที่ไม่เจ็บตัวว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ง่ายนะครับในการตรวจดูพังผืดของตับ นะครับเพื่อจะดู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 ทิศดูได้ว่าเนี่ยเอ๊ะตับเราเริ่มมีพังผืดหรือยังนะครับบางทีเนี่ยค่าเอนไซม์ตับอาจจะไม่สูงมากนะครับไวรัสตับตัวค่าจำนวนไวรัสอาจจะไม่มากแต่การที่มีพังผืดมากๆเนี่ยก็จะทำให้แพทย์เนี่ยตัดสินใจในการรักษาได้เร็วขึ้นเพื่อจะป้องกันการเกิดตับแข็งในอนาคตนอกจากใช้ในการรักษาด้วยทันท่วงทียังใช้ในการติดตามได้ด้วย เช่นสมมุติว่าเราทำก่อนหน้ารักษาแล้วมีพังผืดแค่นี้ นะครับจำนวนหนึ่งแล้วเราก็รักษาด้วยการจะเป็นยากินหรือเป็นยาฉีดอะไรก็แล้วแต่ในการรักษาไวรัสตับอักเสบบีแล้วเรามาตรวจติดตามอีกทีว่าหลังจากรักษาครบแล้วหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพังผืดมันน้อยลงหรือเปล่า
ทั้งนี้ความน่ากลัวของโรคตับอักเสบทั้งชนิด B และ C ก็คือจะไม่มีสัญญาณหรือลักษณะอาการเตือนที่ชัดเจน ทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่มารู้ตัวอีกทีก็เป็นตับแข็ง หรือพัฒนาเป็นก้อนเนื้อร้ายไปแล้ว คุณผู้ชมคะทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคตับอักเสบนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญเลยคือการป้องกันดีกว่ามารักษาทีหลังค่ะ ด้วยการมาตรวจเลือดนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง ก็จะทราบค่าตับของคุณนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้โรคนั้นรักษายากจนเกินไปค่ะ